เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Yuuta MR Evo กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับอยู่กับผมเอ็มโคเดนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
I always come back.
เย่ก็ห่างหายกันไปอย่างนานมากเลยนะสำหรับเกมเกมนี้นะ หรือว่า map ที่เรารักนั่นเองเนาะซึ่งก็ได้อัปเดตมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะ แต่บอกจากใจนะ มันก็มีส่วนที่ให้พูดให้ติเหมือนกันนะ แต่ว่าช่างมันก่อน เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Yuuta Evo กันก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไป Evo ก่อนแล้วกันนะ นี่ใช้ของประมาณนี้เลยนะ Dark Flame Rover เนาะก็ Evo เลย ความจริงก็คือการถูกเช่าเหรอ เลนไม่รู้เหมือนกันนะ Snap Synapse ถูกทำลาย Management จัดการโลกใบนี้ซะ นี่ Dark Flame Lover ถือดาบเลยเว้ยเฮ้ย ก็โอเคนะสำหรับ stat ของเจ้า Yuuta Evo ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีค่า category leader เป็น Power of Friendship and Love Pressure เนาะก็มี2 Passive ไม่ดิ2 category นะ ก็จะบวก damage 135% แล้วก็บวกระยะไป 10% วางสูงสุดเนี่ยได้ที่ 2 ตัว แล้วก็ Hidden Power เนี่ยประมาณนี้เนาะ112 115 แล้วก็ 85 แล้วก็มี trait เป็น The Alternate One นะ แล้วไม่แน่ใจนะว่า trait นี้มันเหมาะกับเจ้ายูตะหรือเปล่านะ แล้วก็เวลตันแล้วเนาะบวกดาวไป 5 ดวงนะ มีวงเล็บท้ายชื่อเป็น Banishment นั่นเองนะ แล้วก็เป็นธาตุสีม่วงหรือว่า Purple นั่นเองเป็นตัวละครแบบ MR นะ Evo ขึ้นมา 1 ขั้นนะ แล้วก็มี Passive เป็น Dark Charm เนาะ โอกาส 40% เนี่ยทำ damage 25% ทุก 3 วิ แล้วก็จะทำการเพิ่ม damage 5% ทุก tick นั่นเองนะ สูงสุดที่ 450% ต่อ unit เนาะ แล้วก็ติด ถาวรนั่นเองนะ แล้วโอกาส 100% เนี่ยทำการหยุดการเคลื่อนไหวของมอน ก็คือมี stun นั่นเองนะ แล้วก็สามารถ stun ตัวละครมอนที่เป็น resin ได้นั่นเองนะ ก็คือมี damage กับมี stun นั่นเองนะ เป็น class DoT เนาะ เป็นตัวยืนพื้น แล้วก็มี passive รองอีกอันหนึ่งนะ ก็จะทำการบวก damage ให้กับตัวละครที่มี category เป็น Love Pressure นะ ก็จะทำการบวก damage เพิ่มที่สูงสุดเนี่ย 54% นั่นเองนะ มี category leader 2 อันนั่นเองนะ ไม่มี cosmetic นะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะ ว่าสำหรับเจ้ายูตาร่าง MR เนี่ย MR Evo ขั้นหนึ่งด้วยนะ มันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะ ว่าสำหรับเจ้ายูตะ Evo MR เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยแล้วกันนะ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลของพี่แกก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ก็คือจะมีเป็นน้องลิกะ แล้วก็ตัวละครของเจ้ายูตะเนี่ยอยู่ด้วยกันเลยนะ ก็คือ 2 in 1 นั่นเองนะ ก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะโมเดลมัน 3D อยู่แล้วเว้ยเห็นปะ มัน 3D อยู่แล้วเว้ย ไม่ต้องทักเรื่อง 3D เลย แล้วก็เรื่องของ Particle Effect อะไรก็ทำออกมาได้สวยมากเลยนะสำหรับเจ้ายูตะกับริกะนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับเรื่องของโมเดลนะ คือทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะก็สำหรับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ 3,612 นะ อันนี้รวมกับเจ้า Hornet One นะ ก็เดี๋ยววางเลย นี่ก็จะมี cutscene เป็นประมาณนี้เลยนะ ซึ่งบอกจากใจนะ ตอนแรกเรากะจะไปลงในอินนะ แต่ปัญหาคือกูหาอินไม่เจอเว้ย มันโหมดอินมันหายไปไหนวะทุกคน เขาออกไปแล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 53,200 นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 216 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยที่ 8 วิ วางขั้นแรกเนี่ยตีเป็นแบบ Circle เนาะ แล้วก็เตะพื้นเนี่ยเดี๋ยวไม่ตีแอร์ แล้วก็มี passive เป็น Dark Charm นั่นเองนะ การโจมตีเป็นยังไง ยูตะทำอะไรไหมเนี่ยยูตะ มันจะเสกเป็นอะไรไม่รู้ว่าพุ่งใส่มอนนะ ทำให้มอนติด stun นะ ปึ๊บ ตูม เหมือนทำ damage แค่1ฮิตนะสำหรับท่านี้ ปึ๊บ ตูมประมาณนี้ คือมันเล่นใน Training Field อ่ะ มันเลยอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะ เสียดายอินอ่ะ อัพต่อแล้วกัน 4,250 5,100 ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Love Pad นะ ตีแบบโคน ก็จะบวก damage เป็น 358,410 เนาะ ระยะในที่ 27 ใช้เงินอัพไปที่ประมาณ 13,600 นะ ก็เดี๋ยว อัพเลย ก็ตีแบบโคนนะ แล้วก็ตีแอร์แล้วเนาะขั้นนี้ เอาดิ โอ้ย มันจะส่งเจ้าลิกะพุ่งมาตีเนาะ ปุ๊บ เนี่ย แล้วก็ปุ๊บ วิ่งมา แล้วก็ปั๊ม ทำ damage กี่ฮิตไม่รู้นะ ลองหันมาทางนี้ดิ แอนิเมชันเป็นไงดีวะ ยูตะทำอะไรไหม เหมือนกับเป็นการฟันดาบไปเนาะ แล้วก็เจ้าลิกะเนี่ยจะพุ่งไปสับมอนนะ ไม่แน่ใจนะว่าทำ damage กี่ฮิตเนาะ มันดูไม่ชัดอะ อยากให้เอาโหมดอินกลับมาทุกคน โหมดอินยังอยู่ไหม นี่มี Black Flame กับ Charm นะ อ๋อ ก็คือมี Black Flame ด้วยเหรอ อ๋อ Dark Charm Dark Charm ก็คือ Black Flame กับ Charming ใช่ไหม ปุ๊บตูมประมาณนี้ effect Particle สวยนะท่านี้ เนี่ย เป็นท่าแบบฟันแฉกลงไปนะ ปุ้ม ประมาณนี้ แล้วก็ลิกะพุ่งเข้าไปโจมตีนะ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกันเนาะ 19,550 24 โอเคนะค่าต่อไปเนี่ยใช้ท่าว่า Banishment All World เนาะก็ตีแบบ AOE ก็จะบวก damage เป็น 867,538 นะ บวกระยะไปอีก 22 ใช้เงินอาร์อยู่ที่ประมาณ 163 นะ ก็เดี๋ยว อัพเลยก็ตีแบบ Full AOE เนาะคันนี้เดี๋ยวดิ โอ้โห หูยวงโคตรเท่ Banishment Our World นี่ ประมาณนี้ Banishment Our World แอนิเมชันก็คือพี่แกเหมือนจะจูบกันเนาะแล้วก็แบบ ทิ้งลิกะไปข้างหน้านะ เนี่ย ฟึบอย่างนี้แล้วก็ปุ้ง โหคือเอฟเฟกต์อลังการมากบอกจากใจคือเอฟเฟกต์ particle อลังการมากอ่ะ เนี่ยโอ้โห อย่างเท่อะ ครับปุ๊บนี่ก็แมว โคตรเท่นะสำหรับท่านี้ แล้วต่อเลย 46,750 56,000 โอเค โดย damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,790,000 เนาะระยะในที่ 225 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยที่ 8 วิ อัพตันเนี่ยตีเป็นแบบ Full AOE แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะ แล้วก็มี passive เป็น Dark Charm นั่นเองเนาะ แล้วก็มี passive รองเป็น บวก damage ตัวละครที่มี category เป็น Less Pressure นั่นเองนะ โอเคนะ พอเรา buff ไอแล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 13,400,000 นะ ส่วนระยะก็ 225 เหมือนเดิมนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้ายูตะกับริกะนะ เป็นตัวละครที่ Particle Effect ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะ ดูดิ โอ้โห ดูดิ อย่างสวยนะ แล้วก็ Passive เนี่ย เอาไปใช้เป็นตัว support จริงได้เลยนะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วนะสำหรับการมาดูเจ้ายูตะ Evo MR นั่นเองนะ ก็อย่างที่พูดไปนะ เป็นหนึ่งตัวละครนะ ในอัปเดตนี้ที่ Particle Effect สวยมาก โมเดลเป็น 3D อันนี้ชมนะ แต่เสียดายอย่างเดียวเลย จริงๆก็หลายอย่างแหละ เดี๋ยวค่อยมาบ่นทีหลังแล้วกันนะ ก็คือกูหาโหมดอินไม่เจอนะ คือปกติช่องเราเนี่ยจะทำการรีวิวตัวละครในโหมดอินเนาะ เพราะมันจะได้เห็นประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้นะ แต่ว่าโหมดอินมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย จากที่ไล่ดูเนี่ยเหมือนจะเอาออกไปแล้วมั้ง คือก็ไม่รู้นะว่าเอาออกไปทำไมนะ ทั้งๆที่เป็นแบบโหมดที่เอาไว้ทดลองตัวละครนะ คือหลังจากนี้คือเคว้งเลยอะเพราะว่าเราไม่ชอบที่จะไปรีวิวใน training mode นะ มันดูไม่ค่อยแบบรีดประสิทธิภาพออกมาได้ดีเท่าไหร่นะ หรือว่าพี่แกเอาไปซ่อนไว้ไหนก็ไม่รู้นะ แต่จากที่เลื่อนๆดูมันก็ไม่มีอ่ะ หรือว่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ก็เป็นคลิปแรกสำหรับอัปเดต New Year นะ เดี๋ยวไว้เจอกันสำหรับตัวต่อไปละกันเนาะ ซึ่งตัวต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้า ไอเซนนะ ไอเซนอีโว นี่โซเทรเตอร์นะไอเซนอีโวนะ ประมาณนี้แหละ เอ้ย ก่อนไปขอลองดูก่อนว่าใส่ skin ได้ไหมนะสำหรับเจ้า โอเค ใส่ skin ได้นะ แต่ไม่เท่เท่าไหร่ ร่างต้นเท่กว่านะ แต่ว่าใส่ skin ได้นะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ไปแล้ว